ปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆ สักเรื่องหนึ่งบริษัท GULF ก็ร่วมส่งความห่วงใยให้กับแนวหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะไปติดตามจากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
บริษัท GULF เดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน หรือ GULF โดยนายสิตมนรัตนาวดี ผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท GULF เดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยทีม GULF อาสา ร่วมการแพ็คถุงยังชีพ GULF Care จำนวน หนึ่งพัน ชุด ภายในบรรจุของใช้ที่จำเป็น อาทิ ผ้าขนหนู ถุงเท้า กางเกงชั้นใน ยารักษาโรค ตลอดจนอาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและนมกล่อง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้เหล่าทหารที่ปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคง ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยมีพลโทชัยพฤกษ์ด้วงประภัสรองเสนาธิการทหารบก เป็นผู้แทนรับมอบ ร่วมด้วยพลโทณัฐวุฒิ ภาสุวนิชยพงศ์เสนาธิการสำนักงานปฏิบัติภารกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบก และพลโทจินตมัยฉีกว้าง เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ณ กองบัญชาการกองทัพบกกรุงเทพมหานคร ทาง GULF ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความห่วงใยและความช่วยเหลือ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนเคียงข้างประชาชน และทหารที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความทุ่มเทและเสียสละ ด้านพลโทณัฐวุฒิ ภาสุวนิชยพงศ์เสนาธิการสำนักงานปฏิบัติภารกิจกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบก เน้นย้ำว่าแม้จะไม่ได้เปิดรับบริจาคอย่างเป็นทางการ แต่การสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ถือเป็นกำลังใจสำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับกำลังพล โดยทหารทุกนายยังมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็ง และพร้อมเสียสละเพื่อประเทศชาติ ซึ่งกองทัพบกจะนำสิ่งของที่ได้รับไปส่งมอบให้กับกำลังพลในแนวหน้าต่อไป ที่ผ่านมา ทีม GULF อาสาได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพกว่า หนึ่งพัน ชุด ให้ประชาชนในศูนย์พักพิงหลายจังหวัด รวมถึงสนับสนุนงบประมาณและมอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ให้แก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดที่จังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย
เอาละครับเจอกันอีกทีตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ
ลาไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ